เรามาให้คำจำกัดความก่อนดีกว่าว่าอะไรมันคือ Classic Menswear ให้เพื่อนๆที่แบบเล่นยีนเนี่ยได้เข้าใจแล้วรู้จักคำว่า
อืม
Classic Menswear มากขึ้นนะ
ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าคลาสสิกหรือว่าพูดถึงความยืนยืนยงตลอดกาลความ timeless ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเล่าถึงว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าวันนี้แต่งแล้วอีก ห้า ปีข้างหน้าคุณยังได้ใส่อยู่ ผมว่านั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าคลาสสิกแล้วกัน เราซื้อกางเกงยีนเราซื้อเสื้อผ้าบางทีเวลาเราจินตนาการว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า
อืม
เราก็ยังใส่ตัวนี้อยู่แหละเนี่ยคลาสสิกแล้วพี่
อืม
ไม่ว่าจะเวลามันจะเปลี่ยนเทรนด์มันจะเปลี่ยนอะไรไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนเราก็ยังคงแต่งแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าคลาสสิกสำหรับผู้ชายแหละ
โอเค อืม อืม มันเหมือนกับอะไรที่จะเป็นการลงทุนกับสินค้าที่มันมีวัสดุที่มีคุณภาพและ
อืม ครับ
ใช่
มีคุณภาพที่ทำให้เราได้ใส่เราค่อนข้างใส่ได้นาน
ใช่นะผมว่าผมว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความแบบคลาสสิกเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่อย่างที่พี่วิวบอกแหละว่ามันอยู่ได้ตลอดอย่างเช่นแบบกางเกงยีนบางตัวเนี่ยที่เราเห็นกันเนาะแบบ
อืม
อืม
มันก็อยู่มาได้แบบสี่สิบห้าสิบปีคนก็ยังใส่อยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมว่าอันนั้นแหละถึงเรียกว่าแบบเป็นเป็นคลาสสิกที่มันเหมือนเหมือนพิสูจมาแล้วว่ามันผ่านกาลเวลามาแล้วอะ
อืม
อะไรประมาณนั้น
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าอาจจะต้องคิดให้เยอะมากๆเลยก็คือว่าระหว่างทางเราต้องลองเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ลองมากพอเนี่ยเราอาจจะเลือกไม่ถูกว่าอันเนี้ยมันคลาสสิกสำหรับเราแล้วจริงหรือเปล่า
อืม
อือฮึ
คือจริงๆบางคนอาจจะมีความคลาสสิกที่ไม่เหมือนกันนะบางคนชอบแบบ
อืม
slim fit ก็ใส่ slim fit ตลอดกาลก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่แค่คุณต้องลองให้ครบก่อนว่าสิ่งไหนที่มันคือตลอดกาลสำหรับคุณคลาสสิกที่สุดสำหรับคุณ
อืม อืม